สวัสดีครับ ผมจะพาท่านมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ พระเจ้าตากสินผู้กอบกู้บ้านเมืองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กองทัพเรือ ในบริเวณวัดอรุณราชวรารามนะครับ ตอนนี้ประชาประชาชนนักท่องเที่ยวมากราบไหว้พระเจ้าตากสินอย่างมากเลยนะครับ ท่านดู ตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่คือกลุ่มของคนแซ่แต้นะครับ เตชะสัมพันธ์มา เที่ยวกันแล้วก็มาเจอกัน นี่คือสมาชิกแซ่แต้นะครับ ซึ่งเป็นแซ่เดียวกับ พระเจ้าตากสิน และนี่ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามนะครับ ท่านดูกองทัพเรือนะครับ กองบัญชาการอะไรนะครับ ไกลๆนี่ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ท่านดู นี่คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ บริเวณ วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้นะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ มาไหว้พระเจ้าตากสิน ผู้กอบกู้บ้านเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกกระสานซ่านเซน และท่านก็ได้เป็นผู้ที่กอบกู้ ท่านดู มีบทสวดให้ท่านชมให้ท่านดูนะครับ นี่คือบทสวด ที่ผมได้เก็บให้ท่านได้ดูนะครับ ถ่ายให้ท่านได้ชมซึ่งเป็นบท ที่ ขลังกว่า หลายๆที่นะครับท่านดู และนี่ก็คือสิ่งที่ ผู้มีความศรัทธาต่อท่าน องค์พระเจ้าตากสิน ก็ได้มากราบไหว้กันเยอะแยะ ซึ่งวันนี้ก็ใกล้วัน สิ้นเดือนของธันวาคม เพราะว่าจะเป็นวันของพระเจ้าตากสินนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีเรือมีอะไรเต็มไปหมด นี่คือกลุ่มสมาชิกเตชะสัมพันธ์กำลังคุยครับ แล้วท่านเขาบอกว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ดำเนินรายการตามรอย พระเจ้าตากนี่นะครับ ท่านที่ใส่ ใส่หมวกสีแดง แล้วก็กลุ่มเตชะสัมพันธ์ นี่คือนักท่องเที่ยวนักที่กราบไหว้
พวกเตชะค่ะ
พวกเตชะสัมพันธ์ถูกต้องเมื่อกี้รายงานไปแล้ว นี่คือแซ่แต้นะครับเป็นลูกหลาน พระเจ้าตาก
ค่ะ
โอเคเลยนะครับไปเราไปชม อย่างอื่นนะครับนี่คือบริเวณกองทัพเรือ ดูนะครับ ประชาชนนักท่องเที่ยวที่มีความเคารพ ต่อองค์ พระเจ้าตากสิน ก็ได้มากันเยอะเลยทีเดียวท่านดูนะครับ บริเวณนี้วิวสวยนะครับมาชมได้เลยครับท่านดู นี่คือ แม่น้ำเจ้าพระยา ผมอยู่ตรงนี้ข้างหลังวัดอรุณราชวรารามท่านดูนะครับตรงที่มียอดนั่นคือวัดอรุณซึ่งสมัยพระเจ้าตากสินนี่ ตรงนี้จะ น่าดูเลยทีเดียวครับดีมากๆเลยนะครับดูสิครับ นี่คือบริเวณ ศาลของท่านนะครับ ศาลท่านเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเลยนะครับ ผมดูผมยังมากราบไหว้มาบนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นว่ามีประชาชนผู้ศรัทธาต่อ องค์พระเจ้าตากสิน
โบราณสถานแห่งนี้นะครับเชิญเลยนะครับ
มามีคนมากราบไหว้กันเยอะทีเดียวเลยนะครับ กองทัพเรือข้างในท่านเห็นนะครับเป็นสถาปัตย์คล้ายๆสถาปัตย์จีนเลยนะครับ ผมมีความศรัทธาต่อท่านอย่างมากเลยนะครับ มีสิ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เมืองไทยเป็นปึกแผ่นเพราะ ท่าน ท่านกษัตริย์ พระเจ้าตากสินนี่นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านมาอยู่ที่ไหนก็ตามให้มากราบไหว้ และท่านก็จะเป็นสิริมงคล ต่อชีวิตต่อครอบครัวต่อทุกสิ่งทุกอย่าง และเราก็ได้ชม บริเวณ วิวรอบๆข้างๆที่มีความสวยงามนะครับ โอเคนะครับ มีโอกาสอย่าลืมมากราบไหว้กัน เพื่อชีวิตที่เป็นสิริมงคลนะครับทริปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้พรจากพระเจ้าตากสิน
ครับแม่น้ำเจ้าพระยาที่เห็นอยู่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่นะครับ
โดยทั่วทั่วทุกตัวคนนะครับ
เมื่อก่อนเป็นคลองขุดนะครับ
สวัสดีครับ
สมัย สมเด็จพระไทยราชา